With light.
เกมสำหรับคนชาวล็อก พวกขาล็อกทั้งหลายต้องมาเล่นเกมนี้ครับ
My spear will obliterate the darkness.
เอ้า ยังไงวะเนี่ย เปลี่ยนตัวไม่ได้หรอวะ
My spear will obliterate the darkness.
ลองเล่นก่อนตาแรก ผมเล่นมา 2-3 ตาแล้ว มันมีทั้งหมด 4 ตัวนะครับ ระบบลื่นไหลอยู่นะฮะ ใช้ท่าผสมผสานเอาครับ ใช้ท่าผสมผสานพอ skill อะไรวะ skill ไม่อลังการเลยวะ กดกันได้ไหม โอ้โห กันเลย เอ้ย กันอยู่วะ กันอยู่วะ มึงไหวพี่แน่น พี่แน่น เสียงเกมดังมาก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นเว้ย ต่อคอมโบไม่ได้ ไม่ได้ ต่อคอมโบไม่ได้ เชี่ยมัน skill มันดีมาก โอ้โห เชี่ย ต่อคอมโบไม่ดีครับ สมแล้วก็เกมชาวล็อก
I will illuminate the darkness with light.
ผมจะเอาตัวนี้มาสู้กัน
You looking for brains and?
I've crossed dimensions to get here. Come.
I, the champion of Ragnarok, await your call.
นี่มี skill เพิ่มเติมครับ โอ้ มีเปิดกล่องเปิดกล่อง เปิดกล่องแจกก็แจกของเหมือนกันนะ เฮ้ยมีแจกของว่ะ
The champion of Ragnarok awaits your call.
โอ้แค่ด่าน4ยังไม่ผ่านเลย มาเกมชาวล็อกทุกคน เจอพี่บึก ต้องเจอ skill นี้ มีตดสับอีกเว้ย ตัวหลังมันดีว่ะ ดีเหรอเก่งเหรอ เก่งได้ยังไง ไม่โดนเว้ย เรื่องหมัดจะมวยจะควยจะสัตว์ก็มาเลย <coughs> กระโดด2จังหวะได้ครับ กอดวอ เล่นปล่อยของปล่อยของปล่อยของอ้อ กูปล่อยบ้างเป็นไงเรา เจอกูปล่อยบ้าง มาแล้วบอส ไว้ โอ้โห เล่นขวานเหรอ เล่นขวานนะมึง เล่นขวานเหรออะไรอะไร อะไรยืนให้ตีทำไมเนี่ยโอ้ยืนตีทำไมต่อย ต่อยให้ไส้แตก เฮ้ยโอ้โห เล่นขวานเล่นขวาน ไอ้โยกโยกไอ้โยกไอ้โยกไอ้โยก เฮ้ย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 อย่าเพิ่ง ต่อยเสยต่อยเสยโอ้โหกูกันได้กูเคาน์เตอร์ เอ้ย ต่อยติดกำแพงครับ ขาล็อกขาล็อกต้องอย่างนี้ <coughs> โอ้เพลงแม่งโคตรมัน จริงๆกีตาร์แม่งโคตรรัว เบสมึงจะรัวไปไหนใส่เบส ชาวล็อก เหมาะกับเรา เกมชาวล็อกชาวล็อก เดี๋ยวปล่อย skill มึงไม่เคยปล่อย skill 3เป็นไงวะ <coughs> โอ้โห มาต่อยดึง มาต่อยดึง ไม่ถูก skill ต่อยให้ไส้แตกไปเลยไส้แตก ไม่โดนกูปล่อย skill เว้ย เฮ้ยอย่าผิด เอาเหรอวะจบไปเลยจบไปซะ <coughs> มายืนเกะกะทำไมครับ หลบได้เหรอวะหลบโอ้โหดาบสายฟ้า เฮ้ย ยังมีท่าด้วย นี่มันท่า The Hulk The Hulk นะเว้ย <coughs> ผมถนัดตัวนี้จริงๆนะ ตัวนี้ดีมาก เล่นขวานนี่ค่ะ เอาเลยค่ะ เล่นขวานอีกแล้วเล่นของเล่นของโยกก่อน footwork footwork เอ้ยเอ้ยเอ้ย footwork เอ้ยเอ้ยอย่านะเว้ย ไม่โดนไม่โดน มึงจะต่อยแล้วมึงจะหลบทำไมวะ เฮ้ย ลองท่าเฉย อะไรของมึงมัน อะไรของมึงท่าตี มึงเจอ ไม่เป็นไรเดี๋ยววะเอ้ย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 ไม่โดน อยู่คนละเลน กดกันแม่งกระโดดถอยหลังได้ด้วยโอ้โหโอ้โหเนาะ มึน นี่ หมัดพลังแม่เหล็ก หมัดแรด ไอ้เหี้ยหมัดแรดก็มา แม่งมีแมทแรด เกม เราจะเปลี่ยนตัวเล่นก็ได้ครับ ระหว่างเกมเราเปลี่ยนตัวเล่นได้ไหมไม่ได้ต้องให้จบเกมก่อน เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนตัวใหม่ เดี๋ยวจะลองเปลี่ยนเป็นตัวที่สองดู เฮ้ยโอ้โหมีสัตว์ประหลาดด้วยว่ะ เจ้าว่า กูกดกูถอยก่อนอ้าวดีนะกูกดถอยไม่อยู่ <coughs> ถ้าน้ำแข็งรู้สึกว่าแรงนะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไอ้เชี่ย ตัวอะไรวะเนี่ยตัวอะไรวะไอ้เชี่ย มังกรลิง ลิงเราตังลิงรังตังต่อยไส้แตก ดูลื่นลื่น ยืนแข็งจนตาย ท่าน้ำแข็งโอเคอยู่นะ หลบก่อน นี่มึงเอาชุดของ God of War มาทำไม เคโทสนี่มันเคโทสนี่หว่า เคโทสหรอ ไปยืมมาทำไมเนี่ย ไปยืมของเขามาใช้ มันติดลิขสิทธิ์รู้ไหม จุดเคโทส มัดแรดกระโดดตึง โอ้ยตัวใหญ่กว่าเดิมว่ะ ชิบหายแล้ว <laughs> ปาด เจอของจริง ของจริงกูถูกใจ เจอยักษ์ถูกใจ กูเคาน์เตอร์เกือบไม่ทัน เฮ้ย Hit and run Hit and run โอ้โห Hit and run Hit and run นี่ได้แล้ว ตัวต่อยขี้แตก มึนมึนเดี๋ยวก่อนกูมึนกูมึนอยู่ อ้าว แตกพอดี เชี่ย วิ่งไปต่อยแม่งเลยปังแตกเลย <laughs> ต่อยมาเดียวแตก โอ้มาด่าน5ด่าน7ละ เปลี่ยนตัวไงวะ
Come with me and witness my strength.
เฮ้ยเปิดล็อกอะไรวะน่ะ unlock อะไรอะ level up promote ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเป็น2ดาวได้ ต้องอัพก่อน อัพให้เต็มก่อนใช่ไหมอ๋อ มันให้อัพเฉยๆอย่าเพิ่งอัพอย่าเพิ่งอัพ
I will illuminate the darkness with light.
ตัวนี้เมื่อกี้เล่นแล้วครับเปลี่ยนตัวนี้ฮะ
You looking for brains and brawn?
ตัวดาบตัวดาบ มันบอกอัพได้ปะหมดละ หมดให้อัพละ ใช้ skill โอ้ย skill มีเยอะว่ะ โอ้มี4 skill ด้วยว่ะ นี่เอา skill เพิ่มไป ตัวดาบตัวดาบ นี่มันจริงเลย พอได้อยู่นะ ไม่ต้อง MMORPG แล้ว 2D เนี่ย MMO 2D ตลุยด่านคนเดียวแบบเสียวๆมันๆกูล้างผลาญโอ้ยมึงมุดมิติ มุดมิติมาทำไม มุดมาทำไมกูฟันนะเว้ย โอ้โหท่า skill เยอะ โอ้โห โยนระเบิดบุ้ม ท่ามันเท่ นี่พลังเจไดนี่ว่ะไอเชี่ยว ปล่อยพลังออกจากมือเจได ความรักจะมือเจได เฮ้ยเฮ้ยเกินไปแล้ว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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เกินไปแล้วเกินไปแล้วพวกมึงเกินไปแล้วชักจะเกินไปแล้วกดอะไรวะ โอ้ยมีท่านี้ด้วย จุ้มกดอันนี้สแมัช โอ้โหท่าเยอะเกิน เอ้ยไอตัวเล็กตัวเล็กไอเลว ไม่โดนไม่โดน skill วืด เจอ skill วืด เร็ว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  โอ้รีบผ่านได้อย่างเร็วมันจะไปกันเร็วๆนะครับ โอ้ยมึงเกินไปแล้ว โอ้ยมึงต่อยกูกลางอากาศไอ้เลวมึงไม่ให้กูเท่มึงทำกูเสียทรง กูเก็บทรงไม่ทัน กูเสียทรงเลยอีก กูทำกูเสียทรง กูเก็บทรงไม่อยู่เลยมึง ทำกูเสียทรง บอกแล้วอย่าทำให้เสียทรง เอาใหม่
Imperia's sword is on your side.
กดกลับไปไงวะ
You looking for brains and brawn?
ไปที่กระเป๋ามีอะไรเนี่ย เปลี่ยนตัวกันครับ
I've crossed dimensions to get here.
นี่เป็นตัว mage
Come with me to Ragnarok.
mage นะฮะ mage ตัวนี้ มาตะลุยด่านต่อไปครับ ไม่ได้ up skill ให้มันนะ มันจะแรงวะ ไม่ค่อยแรงนะครับไม่ได้ up skill โอ้โหลืมใส่ skill มาให้มัน ชิบหายแล้วอ๋อมีครบอยู่นี่หว่า เฮ้ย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 เชียตัวเชียอะไรเนี่ย โอ้ย พลังปีศาจ mage ใช้ได้ใช้ได้เล่นง่ายอยู่ mage skill เยอะอยู่นะ ดูตามมือผมแล้วกันครับ โอ้โห skill โคตรใหญ่หุ้ยมุดดินตองนินจา สุดส่วน damage ยังไม่ได้ up skill ไปดิครับรออะไร หุ้ยเท่โอ้กระโดดบินได้ เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยมึงทำไมไม่เป็นเลยวะ อ้าวแตกไปละ โอ้โหกดกระโดดสองทีแม่งพุ่ง แต่ชีวิตคือพุ่งเดินแล้วก็จะหยุดโอ้ยมันถีบกระเด็นเลยว่ะ เฮ้ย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 กันแทบไม่ทัน ปล่อยทีเดียว ครบชุดเลย ครบชุดครบชุด โอ้ยเชี่ย อะไรอ่ะ สปาวิก สเปกวิก มึงโดนโอ้ยโอ้โหมึงเปิดก่อนมึงเปิดก่อนเปิดก่อน เปิดลูกใหญ่ เฮ้ยเหี้ยจะมาตายเนี่ย ตายนะเนี่ยตายนะเนี่ย คนละเลนมึงยิงโดนได้ไงวะ มันยิงกู3 เม็ดกูเกือบตายละทำไงดีวะ มีกดออโต้ด้วยเหรอวะ แม่งก็ไม่บอกโอ้ยเฮียโดนมันติ๊กโอ้โห คอยกดกันก่อน ไอ้เฮีย <laughs> ชิบหายเดี๋ยวมันยิงปืน กูหลบทัน ต่อคอมโบอุ๊ยเอาตีระเบิด ระเบิดที่เพื่อนเพื่อนระเบิด เฮ้ยเฮียมันเล่นระเบิดเล่นระเบิด โอ้มันระเบิดไอ้สัตว์ เฮ้ยแหมเกือบไป โอ้โหถีบไอ้เชี่ย ชาวล็อก ส้นตีน ใช้ส้นตีนถีบ <coughs> ไม่ได้อัพ skill ให้มันไม่แรง
Rip apart our enemies.
เดี๋ยวก่อน เอาพี่หมัดมาล้างแค้นเลยดีกว่า หมัดดินปืน โป้งจอด เปลี่ยน skill ต้องเจอกู กูกลับมาล้างแค้นก่อน โอเค 2-3 ด่านครับ ไม่หมูนะ แล้วก็ไม่ง่ายด้วย <laughs> จะว่าง่ายก็ง่าย จะว่ายากก็ยาก โอเค แม่งมันอยู่ ของมัน เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่ง มงเสยอภัททุบ ลอง skill ไหม เป็นไงเล่าเป็นไงเล่า โอ้โหเชี่ยเล่น auto แม่งดีกว่ากูอีก เปิด auto แม่งดีกว่า แม่นกว่า เรียบร้อย โอ้โห มันกด skill ต่อยเสย โอ้มันเอาตีดิบมันเอาบังอาจไปแล้ว เอาระเบิดไอ้เหี้ยมันเล่นระเบิดนี่เอง สุดยอดจริง ไม่พุ่งเหมือนกับตัวนั้นหรอกตัวนั้นมันพุ่งได้ กดอันติก่อนเว้ย เอาดิเอาดิเพื่อนเอาดิเพื่อนต่อยให้ไส้แตก มาแล้ว <laughs> กูมาเอาคืนสปาร์ควิก โอ้โหมันยิงสวนว่ะ เดี๋ยวมันยิงเดี๋ยวมันยิง ยิงดิยิงกูดิยิงกูดิยิงกูดิ ยิงกูดิยิงกูดิ ยิงกูดิ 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 จะยิงเหรอจะยิงเหรอ ยิงเหรอยิงเหรอ <laughs> ใส่ยับเป็นไงเนาะ เด็กๆเห็นไหม โอ้สุดยอดนะ โอ้เกมมันมันจริงว่ะ มีกี่ด่านวะ อยากจะลงจริง แถมให้อีกด่านหนึ่งว่ะ ด่านบอส หรือไงวะเนี่ย มันบอกว่าอะไรวะเลเวลไม่ถึง ยังไงต่อวะ แจ๋วไหม มืดจังวะ โคตรมันนะมันโคตร มันจะจัด เกม MMORPG เจอแบบนี้แม่งยังมันกว่าอีกดู แจ๋วไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หลบก่อนหลบ นะโมลอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็นเพื่อนใจเย็นเพื่อน โอ้โหมึงมีควิดด้วยเหรอวะ มึงมี skill ผิด เฮ้ยเล่นมันเลยเล่นมันเลย เฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห เฮ้ย นี่นะโมลา นะโมตัสสะ กัน นี่ขนาดกันอยู่โอ้โหหลบทัน นี่หลบทันนะเนี่ย นี่หลบทันแล้วนะเนี่ย เอาดิ โอ้โหยังมึงตบกระเด็นกูเลย อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
แอปอะไรนะ
10 แม็ก เฮ้ยเฮ้ยมึงอย่าหลบมึงหลบสิ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโอ้มึงตบ มึงตั้งนะโมตัสสะ มึงตั้งนะโมตัสสะทำไมวะ ไอ้เชี่ยเอาไงดีวะ ฮุกวงใน อย่าเว้ยอย่าเว้ย ใจเย็นใจเย็น
เนี่ยนะฮะ
10 เมกนั่นแหละนั่นแหละ10 เมก เฮ้ยเฮ้ยมันร้องมันร้อง มันร้องมันร้อง
ไม่ใช่ imbalance ไอเบลอะ imbalance อย่างเงี้ย อ๋อถ้างั้นก็ทำเถอะ พี่บอกแล้วว่าเต้บอกว่าไม่ต้องทำเดี๋ยวบอกว่าเดี๋ยวเบนทำเอง พี่บอกแล้วพี่บอกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็นใจเย็นเพื่อนใจเย็นเพื่อน
ตอนที่
มึงต้องแตกมึงต้องแตกกันในรุ่นเรา
น่าจะมีแค่ imbalance อย่างเดียว
มึงต้องแตก ตั้งนะโมตัสสะนะโมตัสสะทำไม นะโมไม่โดนไม่โดนไม่โดนและกูก็ไม่โดนกูก็วืด อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ไอทิศ เอาละวะงานนี้มีแลกหมัด แลกหมัดโอ้ยเหี้ย มันถึกจริงๆ โอเคครับ สำหรับวันนี้ตรงตัวพอเพียงแค่นี้ ต้องไป up skill ก่อน นี่ไงโอ้โหไม่เปลี่ยนชุดใหม่ ใส่ชุดเกราะเท่กว่าเดิม โอเคครับตอนนี้คงต้องลาไปก่อน เจอปืนอย่าลืมขี้แตกนะครับทุกคน